มิดเวย์ภูมิใจนำเสนอ พัฒนาร่วมกับ Tiger Hill Entertainment John Woo และเทอเรนฉางโปรดักชั่น นำแสดงโดยโจเหวินฟะในบทสารวัตรเตกิล่า ชิคาโก ดู intro ไปก่อนแล้วกัน ส่วนชื่อเตกิล่า คนดูหนังในยุค 90 ก็น่าจะรู้จักแกในหนัง Hard Boy ทะลักจุดแตกในปี 1992 ใช่ เกมนี้เป็นภาคต่อโดยตรงของหนังเรื่องนี้ เรามาดูกันว่าเรื่องจะเป็นยังไง มีการจู่โจมเกิดขึ้น เนื้อเรื่องถือว่า canon นะ เพราะว่า John Woo มาคุมงานสร้างโดยด้วยตัวเองเลย เพราะว่าทีมงาน Tiger Hill ก็เป็นทีมงานที่แกปั้นขึ้นมากับมือเพื่อทำเกมนี้โดยเฉพาะ จริงๆมีหลายเกม แต่เกมนี้คือดังสุด Epic ดาร์ก Hell เลือดไหลเป็นโลหิต เฮ้อ อยู่นี่เอง จับมันซะ เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย ไม่ โดน NTR ซะแล้ว Hell no เอาเรื่องมา ได้โปรด อย่า กันบาเรลแบบ 007
โอเค พบกันในเกม John Woo Stranglehold หรือชื่อไทยทะลักจุดแตกภาค 2 มาเข้าเกมเลย เปิดตัวได้อย่างอลังการสุดๆ ในแบบของ John Woo โอเค หลังจากที่เราเสียเส้นเสียสติไปกับเกม Rambo เราก็เลยคิดว่าก่อนที่เราจะไปเล่นเกมสยองขวัญเนี่ย หาเกมจากหนังดีๆ ที่มีคุณภาพเอามาเล่นให้ดูก่อนละกัน เราก็เลยเลือกเกม Stranglehold นี่แหละ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ต่อเนื้อเรื่องจาก Hard Boy แล้วก็เราซื้อเกมนี้มา 3-4 ปีบน GOG แล้วก็หยิบมาเล่นหน่อยละกัน ซึ่งเกม Stranglehold อย่างที่เราเกริ่นไปตั้งแต่แรกก็คือต่อเนื้อหาจากหนัง Hard Boy หรือชื่อไทยทะลักจุดแตก ในปี 1992 ที่นำแสดงโดยโจหวนฟ้าและกำกับโดย John Woo แล้วก็เกมนี้ก็พัฒนาโดย Tiger Hill Entertainment เป็นค่ายเกมที่ John Woo เป็นคนก่อตั้งขึ้นมาเพื่อทำเกมนี้โดยเฉพาะ จริงๆมันก็มีหลายโปรเจกต์นะ อย่าง Carpenter Psychopath หรือไม่ก็หนัง Heat อะไรเงี้ย เสียดายโดนยกเลิกเพราะว่าตัวค่ายเกมโดน John Woo สั่งปิดไปก่อน แล้วหนัง Hard Boy เนื้อเรื่องมันก็ง่ายๆเลยก็คือตำรวจปราบผู้ร้ายแหละ แต่แค่ตำรวจในเรื่องที่เล่นโดยโจวเหวินฟ้าเนี่ยคือเก่งเกินไป มันสามารถแบบจัดการกับศัตรู1ต่อ100ได้อะกระสุนไม่มีจำกัดอะไรเงี้ย Ultimate No Clip อะไรเงี้ย กระสุนบดได้ก็ต่อเมื่อผู้กำกับบอกให้บดอะ <laughs> โคตรเจ๋งเลย และเป็นหนังที่ดูเอามันแบบที่แท้จริงอะโคตรเดือด แล้วเหมือนคล้ายๆว่าทาง John Woo เขาก็อยากจะทำภาคต่อมั้งเขาเลยเอาบทของหนังภาคต่อเนี่ยเอามาทำเป็นเกมในชื่อ Stranglehold แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะ ทำยอดขายได้ประมาณล้านกว่าชุดอะแล้วเหมือนคล้ายๆว่าเกมนี้มันก็จะมีภาคต่อด้วยในชื่อ Gun Runner แต่เหมือนคล้ายๆว่าภาคต่อโดนยกเลิกไปเพราะว่าทางบริษัทมิดเวย์ในตอนนั้นคือประสบปัญหาด้านการเงินทำให้ภาคต่อที่เขากำลังพัฒนาอยู่โดนยกเลิก ซึ่งก็เสียดายเหมือนกันนะตรงที่ว่า มันจะได้เป็นไตรภาค Hard Boiled แล้วแต่สุดท้าย โดนยกเลิกไปก่อนแล้วเราก็ไม่เห็นภาคต่อของเกมนี้อีกเลย แล้วผู้กำกับ John Woo ก็เลยสั่ง ยุบทีมนี้แล้วก็ไปทำหนัง ประมาณนั้น แต่ตอนนี้พี่ John Woo เขาก็กลับมาวงการฮอลลีวูดแล้ว กำกับหนังล่าสุดในเรื่องเลยนะ Silent Night ก็ลองไปหาดูกันได้ ก็เสียดายอยู่ใช่และลืมบอกหนัง John Woo หลายๆเรื่องอ่ะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเกมหลายเกมนะหนึ่งในนั้นก็คือเกม Max Payne แล้วก็เกมเดินหน้ายิงอื่นๆ ลองไปหาเล่นกันได้ แล้วก็อยากจะแนะนำหนัง John Woo สัก 3-4 เรื่องแล้วกัน ถ้าคุณชอบแนวแบบ hardboiled ก็ลองไปดู A Better Tomorrow หรือโหดเร็วดี 2 ภาคแรก อย่าไปดูภาค 3 ภาค 3 นี่เอาไปปาทิ้งหนังกาก แล้วก็หนังเรื่องนึง The Killer เป็นเรื่องเกี่ยวกับมือปืนทำสาวตาบอด และมือปืนคนนี้ก็ต้องหาเงินมาทำให้สาวตาบอดกลับมามองเห็นได้ครั้งไอ้นี่หนังแบบมิตรภาพลูกผู้ชายโคตรชอบมาก แล้วก็หนังแบบหนังฝรั่งอย่าง Face Off Broken Arrow แล้วก็ Hard Target Wind Talker Paycheck แล้วก็หนัง Epic มหากาพย์อย่าง Red Cliff ลองไปหาดูหนังโคตรดี หนังไม่อย่างมันโคตรชอบ โอเค ก็แซมแลมมาเยอะพอสมควรละ เข้าเกมกันเลยดีกว่า มา New Game เอา normal แล้วกัน Movement มันไว เอา 5 นี่มันไม่ไหวว่ะ โอเค เข้าเกมเลย โอเค มีการลองเล่นอะไรนิดหน่อย เกมมันจะมีปัญหาตรงที่ถ้าเรารีฉากบ่อยๆ เกมมันจะค้างแค่นั้นแหละ ที่เราเจอมานะ โอเค มาเข้าเกมเลย โอ้โห slow motion โอ้โห ชอบ โอเค มาเข้า cutscene แล้ว ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น โอเค มีเสียงโทรศัพท์เข้า ฮ่าฮ่า เราได้จับคนของนายเป็นตัวประกันแล้ว ส่งคนของนายมาที่เกาลูนสแควร์โดยด่วน ตามหากระต่ายทองคำแค่คนเดียว ภายใน1 ชั่วโมงนี้ คนเดียวเนี่ยนะ นี่มันกับดักนะครับผม เราจะไม่วิ่งเข้าหากับดักอย่างแน่นอน เรามีคนตั้งเยอะตั้งแยะ ใจเย็นทุกคน
Everybody. This guy doesn't give us orders.
เราจะไม่รับฟังคำสั่งของพวกมันแน่นอน
I'm not sending in
ผมจะไม่ส่งใครไปทั้งนั้น เราจะส่งหน่วยสวัสดเข้าไปในเกาลูนแทน
No,
ไม่ งานนี้ไม่ต้องโดยเฉพาะ
you are not. You're not
นายเตกิล่า อยู่เฉยๆไว้
We got a missing cop,
มีตำรวจหายตัวไปนะ เราจะไปช่วยเขาออกมา
and only one of you.
ไม่ต้องส่งหน่วยสวัสดเข้าไป
You send in the SWAT.
ส่งแค่ผมไปคนเดียวก็พอ
The lead dies and disappears.
นายนี่มันบ้าดีเดียดเหมือนเดิมสินะ
You used to be that crazy guy, Jerry.
นายก็เหมือนกัน แต่ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นฮะเจอรี่
What happened? If I was that missing cop,
ผมจะ ไปช่วยเขาออกมา ไม่ ว่ายังไงก็ตาม
I hope one of us would want to go. Don't send anyone.
ไม่ต้องส่งหน่วยสวัสดแค่ ผมคนเดียวก็พอมันขวางทางผมเต
They just get in my way.
กิล่าอย่า
Tequila, don't. It's a setup.
มันจัดฉากนะผมรู้แต่ไม่อยากให้มันเสียเวลา
I hope so. I hate wasting our time.
เตกิล่ากลับมา พี่ก็เก่งเกิน อย่างน้อยก็เอาหน่วยสวัสดไปหน่อยก็ได้ <laughs> อิงกับบริบทในหนัง เหมือนคล้ายๆว่าเสียงพากย์พี่แกก็ได้โจหวนฟ้ามาพากย์เสียงด้วยนะ ถือว่าเจ๋งมาก เสียดายภาคต่ออย่าง Gunrunner มากเลยอะ น่าจะได้ทำเนาะ ส่วนใครอยากดูหนัง Hard Boiled ภาคแรกก็สามารถดูใน YouTube ได้ในช่อง TVB Thailand เหมือนเขาจะเอามาลงอยู่ เราไปดูได้ โอเค มา โอเคติดสอนอะไรนิดหน่อยก็ไม่มีอะไร เก็บไป แล้วก็ได้ยิง นี่ไงยิง โอเคไป เดือดมาก มูเมนต์โคตรไว ต้องมองที่จุดอย่างเดียวอะ <laughs> ถ้าสีขาวกระพริบกระพริบก็คือสามารถยิงได้ ไม่มีอะไรมาก มา โอเค ไป ไป โอเค เก็บเลือด ต้องไปที่เกาลูสแควร์ ภารกิจสำรวจที่ตลาดตามหา กระต่ายทองคำ โอเค ยกเลิก โอเค สามารถ interact กับฉากได้ คาราวะหนัง John Woo 1 2 ไป นี่ไง ไป ไป โอเค โดด โอเค เยอะจัด เยอะจัด โอเค ไป เยอะเกินพี่ ใครเอาถังแก๊สมาวางไว้ตรงนั้นวะ ไป ไป รีบไปกันต่อดีกว่า ต้องไปช่วยเพื่อนออกมาให้ได้ โอเค กด1เพื่อฮิวเลือด ง่ายๆ สบายๆ เป็น skill ส่วนตัว โอเค นกพิราบ นกพิราบนี่ก็คือกิมมิคจากหนัง Hard Boiled แหละ ก็คือเพื่อนในหนัง Hard Boiled เขาชอบเป็นคนภาพนกกระดาษ โอเค เข้า cutscene แต่จะมาถึงตลาดสักที เฮ้ย กูเดินแป๊บเดียวศัตรูโคตรเยอะ เครียดว่ะ เฮ้ย ดูดบุหรี่ย้อมใจแม่ง อ้อ ดูดสักฟอดหนึ่ง สดชื่น บุหรี่เป็นสิ่งไม่ดีต่อร่างกาย อย่าหาทำ ดูดแป๊บเดียวทิ้งเลย <laughs> โหนคอนเทคชิบหาย อะไรวะ <laughs> กูโคตรชอบ โอเค มาที่ตลาดเกาลูแล้ว ตามหาสัญลักษณ์กระต่ายทองคำ มันอยู่ไหนวะ คนพลุกพล่านไปหมด ให้บรรยากาศเหมือนหนังจีน เฮ้ย เดินดีๆไว้เวน ฮ่าฮ่า อ๋อ อยู่นี่เอง ไอ้ห่านี่แน่นอน เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อยู่ตรงนั้นแหละ อย่าไปหา เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อยู่ตรงนั้นแหละ เฮ้ย อะไรวะ ไปละ ไอ้เหี้ย อ๋อ สงสาร หน่อนี้ อะไรวะ เอาตายวะใครเป็นเหยื่อรายต่อไปล่ะทีนี้ เศร้าเลยพี่ เอาแล้วเป็นการแอมบูชซุ่มโจมตี โอเคหลบก่อนหลบก่อนสไลด์หลบ ถีบพ่อค้าด้วย <laughs> เหี้ยอะไรวะ <laughs> ไอ้เหี้ยถีบเขาทำไมเขาทำอะไรให้พึ่ง โอ้ยกูเหลือจะเชื่อไปถีบเขาทำไม ไป โอ้ย no contact ที่ไหนเลยหรือว่าแบบไม่ให้โดนกระสุนหรือเปล่าเขาเลยแบบถีบป้องกันอะไรอย่างนี้ โอเคไป โอ้ my god โอเค โอ้ ไป โอเคลูกซอง ไปไป ไปสวย มาเลยพี่ชายโอเค โอเค เฮ้ย โคตรเยอะเลยมูฟเมนต์โคตรไวอ่ะ นะ เก็บเลือดก่อน เฮ้ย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 โอเค โอเคสวยไป โอ้โห แม่งไอ้โคตรเยอะเลยโอ้ยมาแล้ว สวย มาลูกซอง 1 2 3ถังระเบิดยิงโอเค ยิง ไป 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 รอบนึง ฮ่าฮ่า เรียบร้อยเรียบร้อยโอเคไปต่อ เดี๋ยวตรงนี้มี Easter egg อยู่ ที่เกมนี้ใส่ไว้เราไปดูกัน จัดไป มาละ มันจะมี2ตัวอย่าง นี่คือเกม Wheelman ที่พี่วินดีเซลเคยมีส่วนร่วมในการทำเกมนี้อยู่ แล้วเกมค่ายเดียวกันด้วยนะ โคตรมัน แม่งมันกว่าหนังฟาสภาคล่าสุดอีก โปรเจกต์ Wheelman ก็น่าสนใจนะมันเป็นโปรเจกต์ที่ว่าตอนแรกวินดีเซลเขาอยากเอาโปรเจกต์นี้เขาทำเป็นหนังแต่ด้วยความอินดี้ของพี่แกเขาอยากให้ หนัง Wheelman เป็นเกมก่อนแล้วค่อยทำเป็นหนังถ้าเกมประสบความสำเร็จสุดท้ายเกมมันออกมาได้แค่ครึ่งๆกลางๆก็เลยไม่อดทำเป็นหนังเลย แต่ก็เป็นเกมดีนะลองไปหาดูได้ลองไปหาเล่นได้ โอเค แล้วก็ trailer ที่2 ดู trailer ในเกมอะ Inception สัสๆ Black Site Black Site ก็คือเกมเดินหน้ายิงที่มีความเป็น Call of Duty และเกาะกระแสเกม Resistance ในตอนนั้นด้วย ก็คือมนุษย์ต่างดาวบุกโลก แต่เปลี่ยนให้เป็นธีมยุคปัจจุบัน อยากเล่นเหมือนกันนะ แต่หาเล่นยากมาก ไม่รู้ว่าใน GOG มีขายไหม ถ้ามีเดี๋ยวเอามาเล่น จะซื้อมาเลยอะ โคตรอยากเล่น เกม Midway มีแต่เกมเจ๋งๆเสียดายบริษัทโดนปิดไปก่อน อยากเล่นเหมือนกันนะ น่าเล่นมากๆ ดูตัวอย่างไปพร้อมกัน โอเค มาในปี 2007 ความจริงทุกอย่างจะเปิดเผย โอเค แค่นี้แหละ Black Site 51 โอเค รีบไปดีกว่า มีแค่นี้แหละ เป็น Easter egg สั้นๆ อ่ะ let's go เพิ่มเลือดหน่อย อยากเล่นนะ Wheelman กับ Black Site โอเค เฮ้ย อยู่ตรงนั้นแหละ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อยู่นั้น เอาแล้วโดนล้อม คาราวาหนัง John Woo สัสๆโอเค มา โอเค หลบ กด AD ในการหลบกระสุน โอเค หลบได้ เฮ้ย ถังแก๊ส โอเค ข้างบน เรียบร้อย โอเค โอ้โห ตายซ้ำซ้อน ลบลบลบ โอเค 1 2 3 1 2 3 เรียบร้อย เฮ้ย เดี๋ยวไป อะไร โอเค มาแล้ว ยิง ไป โอเค ข้างบน ไม่ไงบัง มุมอับ พ่อมาแล้ว ไป โอเค ซ้าย โอเค สวย โอเค เก็บเลือดมาก่อน เฮ้ย อะไรวะ ออกมา ออกมา โอเค เฮ้ย ข้างหลัง มา โอเค เดี๋ยว interact ไปต่อ เปลี่ยนลูกซอง เพียบเลย แล้วใครเอาถังแก๊สไปวางไว้ข้างบนวะ เหลือจะเชื่อ มานี่ เรียบร้อย ไป let's go โอ้โหเพียบเลยเพียบเลยเพียบเลย เก็บเรียบ โอเคเพิ่มเลือดหน่อย โอเคทางนี้ ดูยากจริง โอเคเก็บเลือดหน่อยนะ โอเค อะไรวะอ๋อปลดล็อก skill ใหม่ สามารถเป็น sniper ได้พก sniper ลอง test ดู ผมอยาก test แคนคุณ จัดไปกดเลข2ยิงไข่แม่ง ไข่กูโอ้ย อีกรอบนึงขอเน้นๆอันนี้หัว โอ้โห อุ้ยศีรษะตา อีกรอบนึงขอไข่ ไข่ หมดแล้วโอเคเรียบร้อย มา โอเค หมดละไปต่อ เก็บเลือด เฮ้ยโกลเด้นกัน เดี๋ยวต้องเปลี่ยนซะหน่อยละ มา Desert Eagle skin ทองโอเค รีบไปดีกว่า เฮ้ย เอาอีกแล้วโมเมนี่อีกแล้ว เฮ้ยใครเป็นคนฆ่าตำรวจ ลองไปถามคนที่ชื่อว่าไอนายดูสิแต่มึงคงไม่มีโอกาสได้ถามเขาเพราะมึงจะตายในวันนี้ เฮ้ย ยามกูงั้นเหรอ เอาวะมา slow motion แบบแซ็กสไนเดอร์ ยิง เคลบ มาถังแก๊สลบ โอเค ซัดหัวมัน ลนนั้นซัดเข้าหัวมันมาถังแก๊ส โอเคเรียบร้อยไป โอ้เพียบเลย เกือบไปละ เฮ้ยไป โย่นี่เตกีล่าพูดนี่ลีนะเจอรี่บอกว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับพวกแก๊งที่จะไปตกลงที่ร้านน้ำชาโกลเด้นเคนกำลังจะไปที่นั่น นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมอยากให้คุณรอกำลังเสริมก่อน อ้อ โทษทีพวกเขาเพิ่งส่งคำรับเชิญไปเตกีล่าเดี๋ยวโอ้มึงนี่เองไม่หนีไปร้านน้ำชาละ ขอเน้นๆหน่อยขอไข่ ไปแล้ว มา ขอเน้นๆอันนี้หัว พก sniper สีสาดหน้าไอ้สัส อันนี้ขอไข่ ไข่กูอุ้ยเจ็บ เรียบร้อย ฮ่าฮ่า ง่ายเหมือนปอกกล้วย เฮ้ยข้างบน นี่อะไรกระพริบได้อ๋อ มาเข้ามา เข้ามาเลย ยืนแอครอเลย มา โอ้โห โอ้โหโอเค เรียบร้อยไปกันต่อ โอเค โอ้ย Let's go ไปทางนี้ มุมกล้อง
โอเคมาที่ร้านน้ำชาแล้วเพราะว่าตัวร้ายมันมาแอบอยู่แถวนี้ก็ต้องมาเสิร์ฟให้รู้ เป็นร้านน้ำชาเดียวกันกับในหนังภาคแรก fan service หนักมาก ร้านน้ำชาภาคแรกโดนถล่มภาคนี้ก็ไม่น่ารอดโดนถล่มแน่นอน แถมเจ้าของร้านก็เป็นผู้กำกับหนัง Hard Boiled ก็คือ John Woo นั่นเอง โย่ว่าไงเตกิล่า ขอเหมือนเดิมฮะ
You are the only one who does.
จัดไป กินน้ำย้อมใจ พักผ่อน เป็น safe haven สำหรับเตกิล่าโดยเฉพาะ และก็เป็นที่ระลึกถึงเพื่อนเก่าด้วย เพราะเพื่อนเก่ามาตายในร้านน้ำชานี้ <laughs> ไอหานี้แน่นอน
How come he's still not dead?
ทำไมมัน ยังไม่ตายอะฮะ ลูก น้องกูตายหาหมดแล้วแต่
We ran out of shooters.
ถ้ามึงอยากลอง
Why don't you go down and try?
ของก็จัดเลย
Young wants me at Omega.
ไม่กูยังมีงานคุ้มครองไมก้าอยู่และอย่างคือมันมีสองแก๊งกำลัง
The Imperial Nine deal is going down right now at the center table.
ดีลงานกันอยู่ตรงนั้นซะด้วย ฝนตกขี้มัวไหลชิบหาย
Keep tequila on that bar stool.
ให้ผู้บอลจัดการกับเตกิล่าเองดีกว่า เปรียบไปประมาณนี้ โอเคกินน้ำย้อมใจ กูว่าพี่เตกิล่าก็น่าจะรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ววะ <laughs>
You got the passports?
อ่ะอันนี้พาสปอร์ตไป เบาเกินพี่ชาย
Too light. You're short.
ไอ้เตี้ยเอ้ย
Wong agreed to the amount.
หุบปากแล้วเอาของมาไม่
Now, do you have the passports or not?
เอาพาสปอร์ตมา ให้ฉัน
I don't give a damn what Wong agreed to.
ฉันไม่สนหรอกว่าหวงต้องการ อะไรแต่นี่คือข้อตกลงเว้ย
This is an I-9
เอาแล้วดิวไม่ลงตัว เฮ้
Be cool.
ใจเย็น
We got heat at the bar.
ข้างหลังพี่ชายเป็นตำรวจนะ
You brought a cop to our deal?
เฮ้ยมึงเรียก ตำรวจมาเหรอไอ้เวรอ้า What the fuck โอ้โห ซ้ำศพที่แท้จริง เฮ้ยลบโอเค พื้นโคตรลื่นเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โหยิงไม่โดนได้ไงระยะเผาขน โหยพี่ก็เก่งเกิน เฮ้ยลบโอเค1 2 3มาแล้ว1รอบนึง1 2 3ไป1อีกตัวนึง โอเคหลบเหรอ ไป นัดสุดท้าย ขอเน้นๆ มา โอเค ไป ไป โอเค มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ขอลูกซอง โอเค ขึ้นบน มา โอเค เฮ้ย ไป ไป เฮ้ย โอ้โห คุณพระช่วย มา ขอลูกซอง ฮ่าฮ่า โมเมนต์โคตรไวเลย ให้ตาย ไป สวยงาม โอเค ไป ไป คุณพระช่วย โคตร เรียบร้อย หมด เอาเฮ้ย <laughs> หัวปลี สงสารร้านน้ำชาใช่ไหม
One of us is getting out of here alive.
โอ้ลบลบลบโอเค มาพี่ชาย ไป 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 ลบโลก ไป มานี่เลย มา โอเค ขอเน้นๆนะพี่ชาย เอาแล้วนะ 1 2 3 ขอยิงไข่ ไอ้เหี้ยโคตรหลอก โคตรชอบ
ผมบอกคุณแล้วว่าจะไปคนเดียว
I didn't.
ผมไม่ได้ไปคนเดียว ผม พาเพื่อนแท้งผมไปด้วย
My two friends.
นี่คือสิ่งที่เราได้เจอในตลาดเกาลูน
This is what we Bullet between the eyes.
กระสุนโดนยิงกลางแสกหน้าเลย
That's a signature hit. The I9s and Dragon Claws muscle.
พวกไอออนไน กับพวกดราก้อนคลออยู่ในนั้นด้วย
Wong's got the I9s hidden cops and dealing passports to Golden Cane.
เหมือนพวกมัน กำลังดีลเรื่องพาสปอร์ต แต่เหมือนจะล่มละ มั้ง
Except the deal went bad.
แสดงว่ามีคนพยายามเริ่มสงครามแก๊งสินั้นเนี่ย
We better stop.
เราควรหยุดพวก เขาผมจะไปหาเดริลเผื่อจะมีข้อมูล
I'm heading down to Daryl. I'm going to shift some pages and see what falls out.
เสริมอะไรบ้าง ก็เฮียแล้ว คุณอย่าทำอะไรทั้งนั้น นี่คือคำสั่ง นี่เป็นการสืบสวน เรามีการควบคุม สงครามแก๊ง สงครามแย่งพื้นที่
And you call that under control?
นี่เหรอที่เรียกว่าการควบคุม ระวังคำพูดของคุณเตกิล่า ถ้าคุณออกนอกเขต คุณจะสูญเสียป้ายตาตำรวจ แล้วไงสัตว์ ไปละ